ครับผมสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ ช่วงเช้าหกโมงเช้า เจอกันที่ชายหาดเหมือนเดิมครับ ไป เราจะเดิน ดูบรรยากาศชายหาด ตลาด ของสดตลาดทะเล ทำไมคนหมดเร็วจังของหมดเร็วจัง จะเดินไปดูกัน เดินมาดูซิมีอะไร ตอนเช้าเช้า เอากันแบบนี้เลยครับพี่น้อง ขายกันแบบนี้เลย มีกุ้งด้วย ขายกันแบบนี้เลยนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเราจะเดินไปเรื่อยๆก่อน
ถูกไหมคะ สองร้อยสี่ร้อยค่ะ
กั้งมีสองตัวเหรอ
ค่ะ กั้งโลละห้าร้อย กั้งแพงกับปู ปูสโลนึงไม่ได้รวมกั้งด้วยค่ะ
พอยัง ยักหน้าเงินกูจะรู้เลยไงว่าทำอะไร
ไอเอิร์ธเหรอ ใช่
นี่ครับบรรยากาศยามเช้า มีของสด ของทะเล
ไม่เยอะหรอกเขามีเรือเปล่ามีแค่ ลมแรงมากไปหยุดกัน
อันนี้ขายยังไงเนี่ย อันนี้ปลาอะไรเนี่ย เขาย่าง
ได้หมดจ้ะทอดย่างต้มยำ
หอม โอเคครับทุกคนทุกท่าน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ตอนเช้าๆกัน
อันนี้มันมี แค่ตรงนี้ไงวะ ใช่ปะ
นู่นนี่ร้านนี่ไงเหลืออีกสองร้านนี่ไง
โอ้โห ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เห็น มีการพูดกันมากเลยนะครับว่าเออ คนลาว ว่าคนลาวกันเอง ไม่รู้จะว่าทำไมนะฮะบอกว่า คนลาวบอกว่าคนลาวคนไหนที่ เข้ามาเที่ยวเมืองไทย เข้ามาซื้อของไทยในประเทศไทย ก็จะเป็นคนขายชาติ ไม่ใช่หรอกเขาอยากเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวคนอยากเที่ยวไหนเขาก็ไปนะ มีเงินมีทองอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องไม่ได้มาบอกว่าขายชาตินะครับแล้วอย่างนี้คนไปเที่ยว ประเทศจีนเที่ยวเวียดนามประเทศเขมรก็ก็ขายชาติหมดสิ ใช่ไหม คนที่เขียนหนังสือไทยก็บอกขายชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็บอกขายชาติ เป็นอะไรกับเมืองไทยนักหนา เออเป็นทำอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยไม่ได้เลยนะครับสำหรับ คน ที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบจริงๆนะ เออ มาเมืองไทยขายชาติอย่างงู้นอย่างนี้ เขียนหนังสือไทยขายชาติอ่านหนังสือไทยขายชาติ ร้องเพลงไทยก็บอกเขาขายชาติทีคนไทยมาดูสิ เห็นไหม ในคลิปน้องคนนั้นน้องผู้หญิงน่ะ ร้องเพลงชาติลาวนู่นไม่เห็นใครบอกว่าขายชาติเลย เขาก็บอกว่าเออเก่งผมยังชมเลยว่าเออเก่งนะ สามารถร้องเพลงชาติ ของชาติอื่นได้โอ้ไม่ธรรมดาเรายังไม่รู้เรื่องสักคำเลยไม่รู้สักตัวหนังสือเลย แต่เขาสามารถร้องเพลงชาติได้ โอ้สุดยอดเก่งอ่ะ นะเนี่ยเมืองไทยไม่มีคำว่าใครขายชาตินะครับก็เก่ง มีแต่ยกยอ พอปั้นกันไปว่าเออเก่งสรรเสริญกันไปนะครับก็จะได้มีกำลังใจก็คนเรายิ่งเก่งเยอะยิ่งดียิ่งพูดได้หลายภาษายิ่งดีนะครับ ที่ทำไมพวกคนที่พูดภาษาอื่นล่ะภาษาอังกฤษภาษา จีนภาษาเวียดนามทำไมไม่บอกว่าเขาขายชาติล่ะ พอภาษาไทยบอกขายชาติปุ๊บทันทีเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มาดูอย่างที่ประเทศไทยนะครับคนไทย คนไหนยิ่งพูดได้หลายภาษายิ่งดีเลยนะครับ ก็จะไปไหนมันก็เรื่องของเขาเขาไม่ได้ขายชาตินะครับ เขามีเงินเขาไปเที่ยวเขาก็ไป เที่ยวไหนมันก็เรื่องของเขา ไอ้คนที่พูดนี่ไม่รู้คิดอะไรอยู่ ส่วนคนไทยเองเนี่ยส่วนผมเนี่ยบอกเลย ใครยิ่งพูดได้หลายภาษายิ่งนั้นโยยิ่งเก่งเลยยิ่งดีเลย นะครับ โอ้ยทะเลสวยงามครับพูดไปบ่นไปพี่น้อง นกก็เยอะนะ หากิน ช่วงเช้าๆแดดยังไม่มีช่วงนี้แดดกำลังออก หกโมงเช้า บรรยากาศสวยงาม พูดไปบ่นไปนะพี่น้อง เดินเที่ยวไป พูดกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ประเด็นคนขายชาตินี่ผมก็ยังว่างงๆอยู่เหมือนกัน นะครับ ทั้งที่ คนเขาทำได้ก็ปล่อยเขาสิเขาก็มีความสามารถ ก็จะร้องเพลงไทยจะพูดไทยจะอะไรจะมาเที่ยวไทยอะไรมันก็เรื่องของเขานะครับ คนมาทำงาน เขาก็ดีแล้วนี่ที่มาทำงานในเมืองไทยไม่ไปขายชาติตรงไหน ส่วนใหญ่คนลาวที่ข้ามมาประเทศไทยอ่ะมาเที่ยวกันน้อยครับ มีแต่มาทำงานเท่านั้นแหละ ส่วนเยอะ ทำงานมันก็ได้เงินหาเงินเข้าประเทศก็ดีแล้ว ประเทศจะได้เศรษฐกิจดี นี่มาโจมตีแต่พวกเดียวกัน ไม่ใช่แล้ว นะครับ <coughs> ขายชาติตรงไหน แค่ เขียนหนังสือไทยก็บอกขายชาติแล้ว โอ้ดูคนไทยนี่ กี่ภาษาเขาเขียนได้เขาพูดได้แต่ละคนบางคนห้าภาษาหกภาษานู่น ไม่มีใครบอกว่าขายชาติเลยยิ่งดี ยิ่งเก่งได้เปรียบคนอื่นไปไหนก็ สามารถพูดภาษาได้รู้จักภาษาได้เปรียบคนอื่นทุกอย่างเลย ขนาดเขาร้องเพลงชาติลาวเขายังร้องได้เลยน้องคนนั้น เขายังไม่ได้ขายชาติเลยไม่มีใครว่าเขาขายชาติมีแต่คนบอกว่าเขาเก่ง มีความสามารถพิเศษ ดีใจ บอกว่าขายชาติได้ไง บ้านเมืองถึงไม่ได้พัฒนาไม่เจริญก้าวหน้าไปไหนเป็นเพราะแบบนี้ไง ถึงอยู่ได้แค่นั้น อยู่เดี๋ยวมาดูเมืองไทยเขาเนี่ยเขาทำยังไงครับพัฒนาแบบนี้มาดูกัน นะครับ โอ้หนูอีกเรือลำหนึ่งกำลังเข้าฝั่งครับ กำลังเข้าฝั่งแล้วเอา ปูเอากุ้งเอากั้งเข้าขึ้นมาขาย กำลังเข้ามา มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว กำลังวิ่งเข้าฝั่งมาแล้ว ลูกค้ารอเต็มเลยข้างบนนี้มา เหนือหมดแล้ว แล้วเข้าฝั่งแล้วก็จะเอาเชือกลากขึ้นนะครับ มีจะมีเครื่องอยู่ข้างบน ลากขึ้น ปึ๊ก จอด จอดชายหาดเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ชมความงามกัน ประมาณนี้ไปก่อนครับ จบคลิปเป็นแค่แค่นี้ครับ สวัสดีครับ